เนี่ยที่กูใช้เนี่ย
เป็นพี่กายแต่ว่าวันนี้พี่กายไม่ได้ ไป
This game time walk เอา ยิงกูไม่ตายเองนะ
ทำไมของกูขึ้น
เฮีย ติดหลักเสือติดเก้าอี้เหรอ
นี่นี่ โดนกู
เดี๋ยวปอมแรงด้วย
โยนไป
ไปก่อนเลย
เฮ้ย
นี่นี่นี่ฮิตเสียว
หลังหลังบน
หลัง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 มา
ข้างบนข้างบน กูตกกูตก
เล่นเมานี้ไม่ทันหรอ
ข้างล่างข้างล่างมี
กูล้มนะ
มีตัว heavy อยู่เออ แรงจังวะตัว heavy ไอ้สัส กูเกิดใหม่อะ
มีคนใกล้มีคนใกล้ไหม
หลังหลังหลัง
ดึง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  ระเบิดระเบิดไม่มาได้ป่าวะ
ดูดูเจ้าความแมทที่เราดิ
อะไรวะ
บ้าสงครามจัด
สงคราม
กันให้หน่อย
โอ้โอ้โอ้
มันสู้ได้ปะ
ออกมาแล้วมาแล้วตรงตะปูตะปู เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง heavy ตาย
อืม เอาไปก่อนเลย
กูกำลังจะตาย cash out
มันโดนทำร้ายนะเรา
บันไดเลื่อนบันไดเลื่อนอีกตัวหนึ่ง โลมากบันไดเลื่อน สวย โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยช็อตตี้
หลัง
เก็ตไหม
มันโดนมันโดนของกูอยู่มันโดนของกูอยู่
โอ้ยเจ็บบ้า
เฮ้ยมีอีกหนึ่ง โอ้ยไม่โดน
อ้า
ถูกไหม
ไอ้หนัวเกิน
กูยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย
บอยอยู่นู่นเพื่อน
อืมมันโล่งมากแล้วมันโดนยิงจากขอบข้าง
เอาเอาเอาใครจะกิดกูเออ
โอ้โห แม่ปืนมันแรงจังอ่ะ ไอ้ทางออกอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงกูตั้งให้
หลง <laughs>
วางวางป้อมมาแล้ววางป้อมมาแล้ว
heavy จะตายซ้ายมือ heavy ตาย
มาโดนแฟดมาโดนแฟด
ตายตายตายโดนยิงพิษแม่งเลยสัตว์
ใช่ใช่ยิงเลยยิงเลย เรากูถล่มไปแล้วของกูสองอัน
อ่าอย่ามาตัดตัด
อ่า winner
เราโคตรบ้าคิวอ่ะ
ไอ้
winner
มาโดน slow โดน slow ตัน สวย
หลบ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 เอาไหนหน่อย
อุ้ย
มาออกมาออกมา
เลือดน้อยเลือดน้อย
ใช่ใช่ใช่กูต้องเราต้องยิงแกมันทิ้งก่อนไง
นี่ไง
เชิญ
เอาดาบมาฟันกู
ไอ้เหี้ยโดนสไนไอ้สัตว์
เออเอาโดนพี่ตัวเองตาย
เฮียเอาสไนมาด้วย
เอ้าโอ้โห
สไนไอ้สไน
สไน
เห็น ข้างบนตัวหนึ่งจะตายโอ้โหอ้าวกูโดนทนายอีกแล้ว
โอ้ยแก๊สเต็มเลย
เพื่อน
กูได้ก็ได้กูได้ เจอแล้วเจอแล้วมัน เอากูไหมล่ะเอากูไหมล่ะเอาเอาเอา เอ๊ะ
ไอ้ที่นี่แม่นจะด้วยนะไอ้สัตว์
เอ๊ะ โอ้
กูหยิบ ความคือแม่งเสือกแม่นด้วยนะสไนอ่ะ
โอ้โห กูยิกกูอยาก มึงเจอกูแน่
<laughs>
นั่นน่ะ
เฮ้ย
มา
อ๋อ
มากูชุบมึงมา
โอเคมึงอยู่นี่เออ
เพื่อน
หึ แปลกๆเพื่อนกูร่วง ร่วง เมื่อกี้มันอยู่หน้าซ้ายเรา
มันหมุนได้ป่ะน่ะหมุนไปทางขวาดิ
ใช่ป่ะไม่ได้อ๋อ
ไอพิมพ์
หมุนได้ดิลุกเออ
อ๋อ
เคยเห็นไอ้
ไอ้เชี่ยส้ม มันไม่ยิงกันเองเลยเหรอวะ
สีชมพูกับสีส้มมีฆ่ากันเองเลยสัส
เชี่ยเข้ามาข้างหน้า
โอ้โหข้างบน แม่งการให้สีส้มกูงงมากเลย
ตายตาย
ใช่
ต้องไม่ต้อง
เอ้าแล้วกูโดนเอ้ากูกูว่าอยู่กูเดินติดอะไรกูโดนดาบติดหลังอยู่
ไหมกูกู เมื่อกี้กูวิ่งผ่านศพมันก่อน
วินวอล์กนะวินวอล์กอยู่นะ โคตรเกรียนอะไอ้เหี้ยสุด
<laughs> โดนกูไอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้ก็ กล้า
โอ้โอ้
กูไม่มีตังค์กูไปไล่ค่านะ หาเลย
เอาไปก่อน
นี่นี่นี่ของตัว
ปั๊ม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  นี่ไง เก่งนักกับมึงอ่ะเฮ้ยสัตว์
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ตัวใหญ่
หลุดพ้นละหรือ
กูเสร็จภารกิจแล้ว
เสร็จแล้ว
อืม
จัด
เฮ้ยให้มึงคนละทีม
แป๊บนึง
เฮ้ย
อะไรนะ
ไอ้ปลายหน้ามึงไอ้ทีมเขา
โอ้ย
สถาน
นี่ใครเนี่ย
วัน
เฮ้ยสวย
นี่ใครเนี่ย
ไอฟิล์ม
เจ็ดพัน รอมรอม
โอ้ น้ำโด่งน้ำโด่ง
เล่นแรงกันดีกว่าเพื่อนไป
ก็ต้องเซฟเลส
มีคนในบ้านมีคนในบ้าน มีมีมีตัวเดีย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 วตัวเดียว
ไม่อยากรู้ว่า
กูขึ้นให้กูขึ้นให้
กูสแกนมากูสแกนมา
อยู่ไหน
ตัวเดียวนี้ ตายโอ้
มีหนึ่งมีหนึ่งเอ้า
ตายตาย
ตายตาย
ข้าง
ระวังกระแทบระวังแทบ
ข้างบนข้างบนสามตัวข้างบนสามตัว
ต้องยิงนะ
สู้ก่อนสู้ก่อน
ถ้ากูโดนคุณในปลาหัว
โลมากตัวข้างบน
ยกยกกูไปด้วยความมือ ด้านหลังมึง
ตี
เหลืออีกตัว
ใช่ใช่ใช่อยู่หลังมึงก่อนหน้านี้
เออเดี๋ยวตัวหายตัว มันหายตัวอยู่วิ่งอยู่
เอ้าสวยดิอย่างงี้
โดดลงไป
หายตัวหมดปะน่ะ
น่าจะหมดนะมันหายตัวหลายรอบแล้ว
โอเคหายตัวหมด
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทันดิ
โดดมาแล้ว
เฮ้ยข้าง
นี่นี่นี่เต็มเลยข้างบนหัว
นี่นี่นี่กูยิงมันฟรีอยู่กูยิงมันฟรีอยู่
ข้างบนหลังคา
ทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้
น็อกหนึ่ง กูตายกูตายตรงกูตรงกูตัวนึงตรงกูตัวนึง
นี่นี่
ต้องตัวเฮฟวี่อ่ะ
เฮ้ยเอ้าแล้วทำไม
อ่า
ฮะกูตกมาข้างล่างได้ไงอ่ะ
เมทิโอ
พักเกมเฮ้ยเอาได้เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยโอ้โห ระเบิดอัดตัวให้มันบึ้มเลยวะ โอ้ในในตรงหน้ากูสามตัว
มันบั๊กอะไรของมันวะเกม
ตกตัว ไอ้กูโดนปาระเบิดอัดตัวแล้วแม่งระเบิดเลยเว้ย
คนเดียวคนเดียวพอคนเดียวพอ ใช่ไม่ได้
มีมีคนมาข้างบนตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
แต่ว่า
มาแล้วมาแล้วกระโดดมาแล้วตายหนึ่งมี
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มีทางเจ็ดสิบห้าอีกตัวหนึ่ง กำลังขึ้นมาเจ็ดสิบห้าขึ้นมาแล้ว
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งสวย
สโลสโล
ขึ้นมาบันไดบันไดขึ้นมา
ได้
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ตายตายตาย
ปั๊มปั๊มคนหนึ่งปั๊มคนหนึ่ง โดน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 แก๊สอยู่โดนแก๊สอยู่ มันกู้นะมันกู้นะมันกู้มันกู้
เออ ไม่ทันไม่ทันกูได้กูได้ ไปไปไปดีได้ไปแคสเอาดีได้ เอาทุกอันเอาทุกอัน ระเบิดให้มันลงมาข้างล่างก็ได้นะพิม
ได้ได้ได้แต่กูแปะกูแปะบนหลังคา เฮ้ยกูแปะถูกชั้นมั้ยเนี่ย
ไม่ถูก
โอ้โหเอ้ยถูกถูก
ถูกถูก
ถูกผมบนโอ้โหมันโดนมาหมดเลย
ฮ่าฮ่าอย่างนี้เสร็จอย่างนี้เสร็จกู
ทันปะ
มีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึงอีกตัวนึง
กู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 มีแก๊ส
ตายหมดเหลืออีกที่นึง
ขออนุญาตโชว์
อ่า หน้ามึงอะไป
เฮ้ยมันจะมี
เออ
สวย
คนกู้ ข้างบนเพื่อนข้างบนคนกู้คนนึง อยู่หลังกล่องเลย มานั่งกู้หลังกล่องฝากได้สวยค่านี้ก็จบเรากู้ไม่ทัน
ไม่ไหวไม่ไหวกับพวกเรา
สามหมื่น สามหมื่นไอ้ดูดูค่าคิวไอไปดิ
แว่นของจริงไอ้ไอ้แว่นแบบว่า
จากที่สี่สู่ที่หนึ่ง
เชี่ยเมื่อกี้เรียกกูนักว่า
ยิงสตันกันให้ไปไรค่าย
กูควักปืนออกมาปัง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 ไง ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยข้างล่างเห็นบ้านมา
ตายหนึ่ง
ไปอีกตัวหนึ่งนะ ทั้งหมดเหรอมึงกูไล่มาแล้วกูไล่มาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ตาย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 ช่วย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 
เหรียญแม่งข้ามตาด้วยว่ะ
เฮ้ย
ชูไม่
เฮ้ย
มึง
โดนแล้ว
ค้างไม่ทัน
อะไรอะ
ไปไหนกูถือตังค์
ข้างบนหัวตรงนี้ตรงบนนี้ตรงนี้
โอ้ บอก
ระวังมันกดลิฟต์เรียกได้นะลิฟต์มันไปนะ
เหรอรีบไปเหรอ
เฮ้ย
เออ
ว่าอยู่เฮ้ยไอ้ตัวใหญ่ไถกูเพื่อน
เฮ้ย
มันไถตึกแล้ว มันไปไหนหรอวะเมื่อกี้
อยู่ในลิฟต์อยู่ในลิฟต์อยู่ข้างลิฟต์ มันติดบั๊ก
อ้าวมึงไปทำอะไรลงรูอ่ะเพื่อน
What the fuck
โอ้ไม่นะตายท้ายโลตัวท้ายโลหลังประตูหลังประตูโลหลังประตูโล
เดี๋ยวไปว่ะ น่ายิงพิษก็ได้นะได้ปะวะ
โอ้ยอ่ะ
ไปที่อื่นไปแคทเอไป
ไปเอเลยนะ
ไปไปไป ชั้นไหนวะชั้นนี้ชั้น
ข้างบนหลังคาเฮ้ย
แล้วมีตัว
หน้ากูหน้ากู
เยอะเยอะเยอะ กูเห็น
มันโดนกูสตัน
โอ้ยสองตี้เลยอยู่ด้วยกัน
มีสีม่วงด้วยสีส้มด้วย เห็นแม่ flamethrower
โลโลหมดเลยโลทุกตัว
วิ่งโหจะตายอยู่แล้วไอตัวที่อยู่ตรงบอมอ่ะ ไม่นะคนละตัวนะไอเจ็ดกูไอเจ็ดศูนย์ห้าเฮียอะไรสักอย่างไอเจ็ดเจ็ดหกสองเนียนไปหัวเนียนไป
โอ้ยโอ้ยโอ้
พิษกูพิษกู
ถล่มเลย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 ถล่ม
ยโอ้ย
ไม่ทันหรอกกูยิงพิษหมดเลย
ใช่ใช่ใช่มันถล่มไปแล้ว
เดี๋ยวกูชุบให้ไม่ต้องห่วง
ไปไปไปเน้นเน้นไหมก่อนเน้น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 เน้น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 
ไปฆ่ามันไปฆ่ามัน
เน้น ไป
ตัวหนึ่งสวย
ตายโอ้ยโอ้ย
มีตัวหน้ากู
สวยสีส้มไปไปกับไปหาพี่ไปหาสีส้ม
เฮ้ยเหลือหนึ่งกูยิงไม่ตายเอง บนชั้นนะตรงศพกูเลยตรงศพกูเลยเหลือหนึ่ง
ตายตาย
ครับเพื่อน
มีตัวนึงอีกตัวนึงสีม่วง
เห็นไรแล้ว
หลังหลังหลัง
กูจุบให้
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนะโมพุทธายะ
กูยิงไกลไม่ได้กูจุบให้
แล้วกูเกิดมาเลือดเต็มไง
สามตัว
โดนสโล ไอตัวปืนไฟโดนสโล
เป็นเดี๋ยวกูบังให้
ตัวไฟโลมาก
เฮ้ยมีตัวโดด หลังหลังหลัง
จะตาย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 
เหลือหนึ่งสวย
กูลงล่างนะกูลงล่าง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่ชั้นเกือบบนสุดในบ้านนี้ ขึ้นมาแล้ว หนึ่งสวยมันไปข้างบนอีกตัวหนึ่ง
นี่
โอ้ยกูติดอะไรเนี่ย
สวย
เฮ้ยสีส้มสีส้มมา
มีมีมีตีส้มตีส้ม
ตีส้มตีส้ม
ยิงติดหลังพอดี
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ตาย
ตาย
เอาให้
ข้างหน้ามีสีส้มอยู่ในตึกนี้เลย
หน้ากูหน้ากูมันใส่กันอยู่ โหลดดี
สีม่วงตายหนึ่งตัว
สวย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 ไอตัวใหญ่ กูได้นะ
กูอยู่โอ้ยเอ้ยไม่ทัน
อะไรอะไร
ติดมากเลย
ขึ้นมา
หลังหลัง
สีม่วงจะตายตาย
ตายเพื่อนตายตายตาย
กูต้องแอบก่อนนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปทุบกูไปทุบนี่
ซีดีมีแต่เฮฟวี่มันมันช้ามันขึ้นมาไม่ได้
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โหนั่นแน่นว่ะเพื่อน
เหลือหนึ่งตาย
สวย
นวมามาให้นวมาเก็บได้ ไม่ทัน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 
หายเป็นหมื่น
หายหมื่นเลยเหรอเมื่อกี้
อะไรปะ
เออหายหมื่นหนึ่งอะ
เนี่ยเห็นปะกูแล้วยิงเรายิงไอ้นั่นทิ้งด้วย โบใกล้โบใกล้ใช่ใช่มันจะเอาเดอะเซนไง
ทางนี้มันอยู่นู้นมันอยู่นู้น มาแล้วมันมาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว
โดนแฟดกู
ไปทางนี้แล้ว
ใช่ใช่อยู่ทางนี้ กูหาจังหวะเล่นให้นะ
จะตายหนึ่งตัว ตายหนึ่ง
ใช่ปะตัวนี้ปะเฮ้ยหน้ากูหน้ากู
โอเค
หน้ามึงตายอีกหนึ่งตัว
ตายสองตายสองตายสอง
ข้างบนกูกูตัวท้ายอยู่กูตัวท้ายข้างบนหลังคาลงมาแล้วลงมาแล้ว
กู
โอเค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 หน้ากูหน้ากู
ลงไปหาย สวยชุบกันหน่อย
ว่าเราต้องเล่นกับคนละโบกี้เฮ้ยมาแล้ว
มันเกิดยังวะ
ตัวกูตัวกู
มาแล้ว ตาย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 
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
บนหลังคา
บนหลังคาโลบนหลังคาตาย
ตาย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 
หมดยังวะ
มาเฝ้าเฝ้าศพ
เอ้ยตัวนึงอยู่นี่อีกตัวนึงอยู่นี่ที่เดียวกัน
ยังเหลือหนึ่งนู่นนู่นนู่น นั่นแหละ
กูเอากูเอา
กูกูซัดอยู่แว่นกูซัดอยู่โดนสองนัดแว่นโอ้ยมันโลกับมึงเยอะเลยเพื่อน กูเห็น
กูรอดักมันมา
respawn แล้วใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนมาแล้วมาแล้ว
อย่างเดียว เนี่ย
มันลด
โอ้ยตกกู
โดดตกไปตัวนึง ตัวนึงตกตัวตัวที่ตกเจ็บขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ตาย กูแคมศพไอ้มาตะกูอีกเลยมันจะชุบนะ มันมีเดียมนะ
ฮะ อ้าว
อีกตัวอีกตัว
มือไหนเนี่ยไอ้พิม
เอ้าแต่ศพมันอยู่นี่
ชุบชุบไปได้ป่ะชุบไป
ไม่ได้ไม่ได้มันอยู่นี่
เมา
เฮ้ยโอ้โห เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ ไอโค้ชเจ็บ
เดี๋ยวกูไปช่วยพิมพ์ให้
วันนี้วันนี้
เจ็บอะ
เหี้ย
จริงๆจริงๆเมื่อกี้เราเลี้ยงมันได้เลยเว้ยเพราะว่าศพเพื่อนมาอยู่ข้างบนสองอัน
มันมีลูกอีติ่มติดบ้านเลยดิ
อ๋อเออเออว่ะไอแว่นพูดถูกกดขึ้นมากด
กูหามันไม่เจอว่ะเพื่อนโอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นฝั่งอยู่ฝั่งนู้นนะ เพราะว่าหลังคาตัวนึง
มันเล่น
บนหัวบนหัวบนบนหัวกูเฮ้ยกูโดนไฟ
อ่ะ ขอสองตัวสองตัวสามตัวอยู่
จะตายจะตาย
หน้ากูตัวหนึ่งหน้ากูเจ็บ
บนหลังคาเกือบตาย
หน้ากูเจ็บไอตัวที่โดด
ได้พิมพ์กูกำลังไปเอา หาไม่เจอเจอแล้ว
ตาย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 
ข้างบนตัวหนึ่ง
ขวาปะ
บนหลังคาสองตัวสองตัวเลยสองตัวเลย
ได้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 เดี๋ยวกูขึ้นให้กูขึ้นให้
โอ้ยที่ติดไฟสัตว์
กูตาย
อ๋อ
ข้างบนหลังคาโลมาก
ตายหมด
กูติดไฟตายเฮีย
ไอพิมพ์มันขวาทางขวาพี่มันขวา
กูคมกว่าแค่นั้น
สวยชุบกูหน่อย
ตุนไปไปซีนะกูไปซีนะกูไปซีนะ
กูแบบกู
กูร้อนอะไรวะ
ก็ตัด เดี๋ยวเปลี่ยนไฟเยอะใช่ไหมเหยียบอ่ะ
ไฟซาสึเกะไอ้ไฟซาสึเกะไม่มีวันไอ้เหี้ย
เออ
มันมันโหดมาแล้วนะพิมพ์เทียบเลยนะ
เฮ้ยหลังกู
พิมพ์โยนเงินทิ้งไปที่อื่นก่อนนะ
มันมันไม่รู้เฮียแต่ได้
เฮ้ยหูยิงไม่โดน โอ้พลาดว่ะ
เฮ้ยเอ๊ะเงินมันกลับไป
บอมตกมาให้เราแป๊บเราแป๊บกลัวบอมตกมาให้บอมตกปะบอมตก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 แป๊บ
มันโดนแฟดกู ตกตก
มันก็ตกมันก็ตก
แป๊บแป๊บแป๊บ
หายหนึ่งหายหนึ่ง
กูกูเล่นให้แป๊บนึง
แต่สลิงกูขึ้นไม่ได้นะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่กูสองตัวเลยตรงรูนี่เลยไอ้กูว่าอยู่กูติดอะไรอยู่ตรงรูนี่สองตัวเลย อีกตัวนึงอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อีกตัวหนึ่งโลมาก ตาย
หมดสวย
เอ้าชนะ
ไอ้เหี้ย
ชนะดิมันไม่มีอะไร
กูสแกนแล้วอยู่ไหนมาได้ที่ไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้ผมไม่ทันหรอกไอ้ยิงทิ้งมากเลยสัตว์
หัวมาแล้วหัวมาแล้ว
เนี่ย
ตาตีน
เฮ้ย
อีเชีย
เอีย เพราะเรามันทีมดิฟว่ะ โซอีซี่นะ
โซเอซี่ลา
แม่งเล่นไกลนักไอสัตว์เอาสไนแม่งเลย
<laughs>
<laughs>